สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ วันนี้อยู่ในงานไทยเที่ยวไทยนะครับ ครั้งที่ สี่สิบ นอกจากจะมี งานท่องเที่ยวแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี นิทรรศการศึกษาต่อแล้วก็ทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ คนก็เยอะมากครับ แล้วก็วันสุดท้ายแล้วด้วย เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับ ก็มี รถเช่ามีประกันภัยเดินทางนะครับ ประกันภัยนี้สำหรับ ใครที่จะขอวีซ่าไปอย่าง เชงเก้นนะครับ ไปยุโรปไปอะไรเงี้ย
ไปกับฉันเลย
นี้เข้ามา แพนเนลลี่นะครับ ในแพนเนลลี่ ก็มีหลายอย่างนะครับ บริษัททัวร์มั่ง โรงแรมแล้วก็อะไรต่ออะไรนะฮะ โอ้โซนโรงแรมเยอะนะฮะ นี้เป็นจังหวัดต่างๆนะครับ สีสันตะวันออกชลบุรี
สินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะคะ ใช้ดีนะคะ ปวดข้อปวดเข่าใช้ได้ค่ะ
มีพวกรีสอร์ทมีแพ็กเกจต่างๆนะครับ เข้ามาระวังกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็ หาพวกเนี่ยครับ ถุงไว้ใส่เอกสารนะครับ โบรชัวร์ต่างๆ เป็นพวกถุงผ้าหรือถุง พลาสติก ใยพลาสติกนะครับ ที่รับน้ำหนักได้เยอะๆก็จะดี
ไม่บอกก็ชวนนะ จริงดิ
นะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยมางานนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ บางที่เราอาจจะมาหาข้อมูลไว้ก่อนนะครับ บางที่อาจจะมาดูแพ็กเกจเลย แล้วก็จะมีพวกต่างประเทศก็มีนะฮะ โดยเฉพาะพวกเที่ยวอย่างนี้เที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ได้รับความนิยมมาก ครับ ก็หวังว่าคงเป็นตัวอย่างนะครับ เวลามีงาน เทศกาลท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะศูนย์เศรษฐกิจนี่จะได้รับความนิยมสูง เพราะว่าสามารถไปมาสะดวกด้วยรถใต้ดินนะครับ ต่อรถไฟฟ้าต่อรถใต้ดินได้ นี่ครับเป็นบูธพวกบริษัททัวร์
ถ้าไม่เลยนะอยากไปสยาม
ลองเข้าไปเดินดูอ่ะถูกถูกสุดแล้วอันแรกอ่ะ แล้วก็อันนี้
แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ F W E L T H A I นะครับ feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ